สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูดอกหอมผัดตับค่ะ และวันนี้จะใช้เป็นตับไก่ค่ะ ก็ อ่า ก็คือในส่วนของเครื่องในไก่นั่นแหละค่ะ แต่ว่าใช้ในส่วนของตับไก่อย่างเดียวค่ะ และวันนี้ก็มาพร้อมกับวิธีการผัดที่ง่ายๆ แล้วก็ได้กินเร็วเหมือนเดิม จะทำยังไง มีวัตถุดิบอะไรบ้าง ไปดูวิธีการทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือกระเทียมค่ะ จะใช้กระเทียมจีนกระเทียมไทยก็ได้ นำไปสับหรือว่านำไปตำก็ได้ วันนี้แอดมินใช้อยู่ที่หนึ่งหัวค่ะ ต่อไปค่ะก็คือตับไก่ ตับไก่แอดมินซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อยู่ที่หนึ่งแพ็คค่ะ แล้วก็นำไปล้างน้ำเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือดอกหอม ดอกหอมซื้อมาหนึ่งกรัมในราคา ยี่สิบ บาทค่ะ และขั้นตอนนี้ก็จะมาหั่นดอกหอมกันค่ะ วิธีการหั่นดอกหอมก็คือจะหั่นเป็นท่อนๆนะคะ ประมาณสองนิ้วค่ะ แอดมินล้างน้ำมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะล้างอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อความสะอาดค่ะ บางทีผักพวกนี้มันจะมีสารตกค้างเยอะ ถ้าเราล้างผักดีๆ ล้างเยอะๆก็จะมีผลดีต่อเรานะคะ เพราะว่าเราเป็นคนรับประทานนะ ในขั้นตอนของล้างผักก็เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปค่ะ มาหั่นตับกันค่ะ วันนี้ก็ใช้เป็นตับไก่ค่ะ ใครสะดวกใช้เป็นตับหมูก็ได้นะคะ วันนี้ใครที่ไม่รับประทานหมูก็ใช้เป็นตับไก่แทนได้ หรือว่าจะใช้เป็นเครื่องในไก่เลยก็ได้ค่ะ ในขั้นตอนของการหั่นตับก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไป และขั้นตอนนี้ค่ะ เราจะเจียวกระเทียม เจียวกระเทียมไปเรื่อยๆ จนกระเทียมส่งกลิ่นหอมขึ้นมา แล้วก็มีสีที่เหลืองสวยนะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่ตับไก่ลงไป จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ จนตับไก่สุกค่ะ ตอนนี้ตับไก่ก็สุกแล้วค่ะ จากนั้นก็ใส่ดอกหอมลงไป ต่อไปมาปรุงรสชาติค่ะ แอดมินใส่ซอสหอยลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ตามด้วยซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวเล็กน้อย แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เพราะว่าผัดไปเรื่อยๆเนี่ย ดอกหอมเขาก็จะคายน้ำออกมา ถ้าใครชอบน้ำที่ขลุกขลิกก็ไม่ต้องเติมน้ำเพิ่มก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบน้ำมากกว่านี้ก็สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้อีกค่ะ สำหรับคนที่ชอบน้ำเยอะๆนะ ตอนนี้ผัดก็เสร็จแล้วปิดแก๊สและไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำเมนูผัดดอกหอมใส่ตับค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ